สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะ พามานะคะถอนเงินนะคะ รายได้จาก Lion's Share นะคะเข้าสู่บัญชีธนาคารนะคะ อันนี้ที่เปิดอยู่จะเป็นหน้าของ Wallet นะคะ Tronlink Wallet ที่เชื่อมต่อกับLion's Share นะคะ ก็คือพอเราสมัคร Lion's Share แล้วนะคะ ก็คือเราก็จะใช้ ทุกครั้งที่มีรายได้เข้ามานะคะ รายได้ของเราก็จะเข้ามาที่ ตัว Wallet นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ถอนเงินถอนเป็น เงินไทยเข้าบัญชีธนาคารได้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูบัญชีก่อนนะคะ อันนี้ตอนนี้ในหน้าของ Wallet จะมีอยู่ 1,443 TRX นะคะ ประมาณ 40 กว่าดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพาเข้าไปนะคะ หน้าบัญชีของตัวเองนะคะ จริงๆแล้ว Share เพิ่งจะมาที่ประเทศไทยไม่นานนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่านะคะ แต่ว่าตัว Lion's Share จริงๆแล้วก็คือ เริ่มที่ต่างประเทศนะคะ ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ 5 เดือนนะคะ คิดว่านะคะ โอเค เนี่ยนี่เป็นหน้าบัญชีของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมาดูนะคะ ทั้งหมดนะคะ จากเงินลงทุนแค่ 350 บาท แต่จริงๆ ตอนนั้นอยากจะบอกค่ะว่าตอนที่สมัครตอนนั้นคือ เหรียญตรอนยังไม่ขึ้นราคาค่ะ เสียค่าสมัครไปไม่ถึง 300 ด้วยซ้ำแต่ณตอนนี้คือเหรียญขึ้นราคาค่ะ ก็คือค่าสมัครของเราก็เลยเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เป็น 350 อันนี้ก็จะเป็น 300 3,500 3,510 TRX นะคะ แล้วก็คิดเป็นรายได้นะคะ เงินดอลลาร์ก็จะเป็นอยู่ที่101 ดอลลาร์นะคะ ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ จากเงินลงทุนแค่ 350 นะคะ คนที่ชอบทำงานออนไลน์ หรือทำงานเครือข่ายตัวอื่นอยู่ตอนนี้คืออยาก น่าสนใจมากค่ะ อยากให้เข้ามาศึกษาระบบของ Lion's Share นะคะ โอเค โอเคนะคะ อันนี้คือดูรายได้ของ Lion's Share ต่อไปนะคะจะพากลับไปที่หน้าของ Tronlink นะคะ จะพาไปถอนเงินนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะคะ ตอนนี้ยอดมีอยู่ทั้งหมด 1,443 นะคะ โอเค กดที่ Send นะคะ กดที่ Send สักครู่นะคะ Receiving Account ก็คือบัญชีของ StangPro นะคะ เราจะต้องทำการโอนเหรียญของเรานะคะ เข้าบัญชี StangPro นะคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอเข้า StangPro แป๊บนึงนะคะ เพื่อไปเอา QR code นะคะ ในการโอนเหรียญนะคะStangPro แบบหนึ่งนะคะ โอ้ StangPro แบบคือต้องล็อกอินเข้าอีกละ คือแบบตลอด โอเคนะคะ เข้า StangPro เข้า StangPro แป๊บหนึ่ง นี่คือเข้า StangPro นะคะ โอเคแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปเอา QR code นะคะสำหรับการโอนเหรียญนะคะ เข้าไป StangPro เพื่อแลกเป็นเงินไทยนะคะ โอเค หนึ่งเข้า StangPro แป๊บหนึ่งจะให้ดูนะคะใน StangPro 108 เดี๋ยวขอยืนยัน
Should
โอ้
get lots of money in GTA 5 Online.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง 931 931 747 โอเค โอเคนะคะ นี่บัญชี StangPro นะคะ เอาเข้าไปนะคะ โอเค อันนี้บัญชีของตัวเอง ยอดเงิน โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเหรียญ TRX นะคะ จะทำการฝากเข้ามานะคะ แต่จะเอาบาร์โค้ดก่อนนะคะ ลาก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 โอเค แป๊บนึงนะคะ TRX อยู่ไหนเอ่ย เหรียญ TRX อยู่ไหนโอ้ข้ามมาแล้วแน่เลยโอ้นี่ค่ะ TRX นะคะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 0.7 TRX นะคะ แล้วก็จะทำการฝากนะคะ ฝากจาก TronLink นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอแคปบาร์โค้ดแป๊บหนึ่งโอเคค่ะ นี่บาร์โค้ดนี้แคปไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้เพราะเดี๋ยวจะโอนเหรียญเข้ามานะคะ โอเค เดี๋ยวเราส่งไปตรงไหนดี ส่งไปนี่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 หน้าบัญชี โอเค โอเคค่ะ มาต่อไปนะคะ ต่อไปเปิดไปหน้า TronLink เมื่อกี้อยู่ที่ตรงนี้ โอเคแป๊บนึงนะคะ โอเค โอเค กด send กด send นะคะ receiving แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค สแกนบาร์โค้ด เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอเค นี่จะเป็นสแกนบาร์โค้ดของ StangPro นะคะ เพื่อที่จะ โอเค กดสแกนบาร์โค้ด receive เดี๋ยวใส่ยอดบัญชียอดเงินก่อนนะคะ ยอดเงินมีอยู่ 1,443 เดี๋ยวขอกดโอนนะคะ 1,400 แล้วกันนะคะ ดูว่าจะได้เงินไทยเป็นเงินไทยกี่บาทนะคะ กดสแกนบาร์โค้ดนะคะแป๊บหนึ่งโอเค สแกนบาร์โค้ด StangPro นะคะ โอเค โอเค เรียบร้อย สแกนมาเรียบร้อยนะคะ โอเค 1,400นี่นะคะ กด send เลยค่ะ กด send มีค่าธรรมเนียม แล้วก็กด transfer ค่ะ ใส่รหัสผ่านนะคะ โอเค ใส่รหัสผ่านก่อนนะคะ โอเค แล้วก็กด done เลยค่ะ โอเค โอเค ไปแล้วนะคะ เรียบร้อย เหลือ 43 นะคะ ตอนนี้เพราะว่าโอนครับเราจะเข้าไปดูที่StangPro นะคะ ว่ายอดไปหรือยังนะคะ ยอดโอน StangPro อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยมาด่วนมาด่วน โอเคนะคะ เปิดที่ StangPro StangPro อีกแล้ว โอเค เข้าระบบอีกรอบนึง โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรโทรศัพท์เครื่องนี้ ชอบให้เราเข้าระบบอยู่เลยเลย กดค้างไม่ได้นะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวว่ายอดเงินจากwallet จะเข้ามาที่ StangPro หรือยังนะคะ ไม่นานเลยค่ะ ใช้เวลาในการถอนแป๊บนึง ถอนเงิน ถอนเงิน เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอดูรหัสก่อน รหัสเข้าระบบ 091571571 โอเคนะคะ ตรวจสอบ โอ้ ผิด เอาใหม่ 019 โอ้ 019 019 019571 โอเคค่ะ ตรวจสอบ โอเคนะคะแต่เรามาดูกันนะคะว่าเหรียญ 1,400 TRX ที่เราโอนมานะคะ เข้ามาที่StangPro หรือยังนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูนะคะแป๊บหนึ่งโอเคโอเคนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ TRX นะคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวนะคะ ขอเช็คแป๊บหนึ่งค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แจ้งว่าเข้ามาแล้วแป๊บหนึ่งโอเค deposit โอเค แป๊บนึงนะคะ send โอเค แป๊บหนึ่งโอเค TRX ดูนะคะแป๊บหนึ่ง StangPro เข้าหรือยังเอ่ย TRX คนเหรียญ TRX TRX โอเค เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเข้าหรือยังเอ่ยแป๊บหนึ่งนะคะ ยอดเงิน TRX คนเหรียญ TRX แป๊บนึงนะคะ รอแป๊บหนึ่งเพราะว่ากดแจ้งไปแล้วเนี่ยค่ะ โอเค กดออกกดโอนไปแล้วนะคะ เข้าบัญชี StangPro แป๊บหนึ่ง TRX โอเค เข้าไปดูใหม่อีกรอบหนึ่ง front มาหรือยัง TRX เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ฝาก โอเค บัญชี ยอดเงิน โอเคนะคะ ไปแล้ว 1,400 receiving account โอเค เนี่ยค่ะ มาเช็คดู 1,400 โอ้ มาหรือยัง เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บนึงก่อน StangPro TRX มาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ยังไม่เข้ามาเลย <coughs> จริงๆ ไม่น่าจะนานเนาะ ปกติแบบเร็วมากอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง TRX มาหรือยัง 1,400 TRX ช้าเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่เข้ามาเลย รอแป๊บนึงก่อนนะคะ โอเค